สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DeeMocDIY DeeMocDIY คือระบบการส่งอีเมลที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งวิดีโอนี้จะกล่าวถึงระบบเบื้องต้น โดยมีอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรกที่จะกล่าวถึงคือส่วนเครื่องมือ สิ่งแรกที่คุณจะได้พบหลังจากล็อกอิน คือแท็บ 3 แท็บ แท็บแรกคือแท็บแคมเปญ ใช้สำหรับสร้างอีเมลให้กับลูกค้าของคุณ แท็บที่ 2 คือรายชื่อผู้รับ ใช้สำหรับการสร้างรายชื่อลูกค้าของคุณ แท็บที่ 3 บัญชีสมาชิก ใช้ตั้งค่าระบบสำหรับผู้ใช้งาน ส่วนต่อไปคือ ส่วนของ Support Site Support Site จะอยู่ในหน้า www.deemocdiy.com ซึ่งจะอยู่แท็บ Support อยู่ด้านบนขวามือ เมื่อเข้าสู่หน้าของ Support Site จะเห็นได้ว่ามีแท็บอยู่ 3 แท็บ แท็บแรกคือแท็บ Home แท็บที่ 2 คือ Submit a Request แท็บที่ 3 คือ Check Your Existing Request ในหน้า Support จะมีคำถามและคำตอบต่างๆ ที่พบบ่อย หากคุณไม่พบคำตอบที่คุณสงสัย คุณสามารถตั้งคำถามด้วยตัวคุณเองได้ค่ะ โดยคลิกไปที่ Support a Request จากนั้นก็สามารถเช็คได้ว่าคำถามที่คุณตั้งไว้ มีการตอบกลับจากใครบ้างหรือยังได้ที่ Check Your Existing Request ค่ะ ในส่วนที่ 3 นะคะก็คือ Resource Center Resource Center คือศูนย์กลางของข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การแก้ไขปัญหา หรือขอคำแนะนำต่างๆ ในหน้านี้จะมี White Paper อาทิเช่นการเขียนบทความอิเล็กทรอนิกส์ขั้นพื้นฐาน Email Marketing มีผลดียังไง การส่งอีเมลเพื่อการตลาด ทำความรู้จักกับ e-newsletter หลัก 15 ข้อในการเขียนหัวข้อเรื่องในอีเมล เหตุผล 10 ประการที่คุณควรเลือกใช้บริการกับผู้ให้บริการส่งอีเมลเพื่อการตลาด คุณสามารถดาวน์โหลดบทความที่คุณต้องการจะอ่านได้ค่ะ ต่อมาคือวิดีโอ วิดีโอจะมีการสาธิตการลงทะเบียนการใช้งานของระบบของเรา คุณสามารถเลือกที่จะชมได้ค่ะ Webinar คือช่องทางการถามตอบโดยตรงผ่านระบบออนไลน์ Support Forum คุณสามารถคลิกเข้าไปเพื่อตั้งกระทู้ Definition เป็นคำศัพท์ต่างๆ ของระบบที่คุณต้องการจะทราบ คุณสามารถอ่านได้จากตรงนี้ค่ะ